ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศลูกค้ามาลองรถ 32 แรงคันนี้นะคะ 32 แรงคันนี้นะคะ เป็นรถปี 63 นะคะ ชั่วโมง 700 นะคะ วางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทนะจ๊ะ
สี่ล้อแล้วพ่อสี่ล้อ สี่ล้อขับโฟร์วิว
รถคันนี้นะคะ ส่งผ่อนได้นานสูงสุด 6 ปีนะคะ ค่างวดปีละ 56,000 นะคะ
เข้าสองรอบ
ปีละ 56,000 นะคะ มีงวดย่อยด้วยเดือนละ 2,000 นะคะ ช่างกำลังลองรถให้ลูกค้านะคะ จ้ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาลองขับหรือว่าเข้ามาเลือกมาชมรถช่วงนี้เหมาะมากเลยนะคะ รถกำลังทยอยเข้ามานะจ๊ะ